คนไทยคนหนึ่ง หรือเปล่า
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับแหมมาถึงแล้วนะครับ เมือง บรูไนดารุสลามนะฮะนี่ครับ บรรยากาศภายในเมืองนะครับ ก็หลังจากนั่งรถแท็กซี่ ไม่ใช่มิเตอร์นะฮะเป็นแท็กซี่ ที่เขาเหมามานะฮะประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ เพื่อเดินทางไปที่โรงแรมนะครับ โรงแรมอะไรเอ่ยคุณชันชัยจองนะ นี่ครับดูชื่อก่อนนี่เลย
เราเราประมาณสี่ร้อยบาท
อ่า ก็
รวมนะ แต่อีกคืนนึง
แปลกนะครับแท็กซี่ที่นี่เขาจะไม่มีมิเตอร์นะฮะไม่เหมือนสิงคโปร์ไม่เหมือนประเทศอื่นๆนะฮะ
สี่พัน หาไม่ได้แล้ว
ก็เพิ่งก็เพิ่งรู้นะ
อันนี้เพิ่งมาเจอตอนที่จองที่บอกว่าจองผิดอะ
นี่ครับ บรรยากาศภายในเมือง
ถึงข้างล่างหาละเอียดนะฮะ มาเจอ
เจ็ดร้อยกว่าบาทนี่ถือว่าแพงนะครับ
ไล่ตาม
ถือว่าแพงมาก
ครับเอ่อราคา
แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า
ช่วง มันมี
อ๋อเรามากันสี่คนนะก็หารกันออก
ไม่เป็นไรอันนั้นผมก็อยากให้ได้นั่งอยู่แล้ว
เนี่ยครับ
นั่งมองในน้ำ
ก็มาด้วยกันสี่ท่านนะครับมีตอสเซีย SunitJo Travel ป๊อบเสียเทลุมเกะแล้วก็ชันชัยสายไฟสลันสายโทรศัพท์ครับมาละสี่ท่านนะครับ
เป็นห้า แต่ว่า สี่พันนี่มันเกินร้อยดอลลาร์แล้วเขา
ก็นี่เป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ ที่มาเมืองบรูไนนะครับ
ก็ประมาณนี้แหละ
โอ้นู่นครับที่ไฮไลท์ของเขานะครับ เป็นพระราชวังอะไรเอ่ยหรือว่าเขาเรียกอะไรเอ่ย เหมือนกับ เอ่อมัสยิดกลางอะไรสักอย่างหนึ่งสวยมากครับ เดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้เขาจะไปดูกันนะฮะ นี่ครับ ก็รูปแบบของเมืองเขา จะไม่เหมือนกับสิงคโปร์นะฮะสิงคโปร์เขาจะเป็นตึกรามบ้านช่องเขาจะสูงกว่านี้นะครับ แต่ที่นี่ก็ เป็นเป็นเมืองเล็กนะเมืองไม่ใหญ่เท่าไหร่
เมืองมีภูเขามีอะไรนะ
อ่า มันมีป่ามีเขานะครับ ก็สังเกตดูตึกสูงก็จะไม่มีเลยนะฮะก็จะมีไม่กี่ชั้นนะครับ
ภาษาก็เป็นภาษาอาหรับเลยเนาะ
ใช่ภาษาเขียนภาษาอะไรเป็นภาษา
อาหรับก็เหมือน
อิสลามไปเลยนะฮะ
อะไร
โอ้อันนี้เป็นโรงแรมหรือเปล่า hotel นะนี่ hotel โรงแรมนะครับ นี่ป้ายทะเบียนก็จะสีดำนะคล้ายๆกับสิงคโปร์
อืม
ป้ายสากล
อืมมาเล
แต่บ้านเราแปลกนะป้ายไม่ใช่สีดำนะแต่ประเทศอื่นส่วนใหญ่จะเป็นสีดำๆนะป้าย
พม่าพม่าก็ได้
พม่าก็ดำนะบ้านเรามันสีออกขาวๆนี่ครับสถาปัตย์ส่วนใหญ่สถาปัตยกรรมของตึกอาคารบ้านช่องจะออกสไตล์ แขกๆหน่อยนึงนะ นี่ครับ โอ้ดูดูเขาเรียกอะไรเอ่ยตรงนู้นโอ้โหมองไม่เห็น นะครับใช้กล้อง iPhone ถ่ายแม่เจ็บใจกับ GoPro ฮะเดี๋ยวกลับไปจะไปเช็คมัน
อันนี้ที่เราครับ อยู่ไม่มีอะไร
นี่ครับ
สัตว์ตาเลีย คือสัตว์บาเลีย ประมาณนั้น คือสัตว์ก็คือตลาด
จริงเหรอผู้สัตว์ ไม่ใช่
มันภาษาอินโดอ่ะอินโดว่าคือสัตว์คืออะไรภาษา
โอ้ยลงยิม
ไม่รู้หรอก
ใช่
แต่
สเตเดียม โรงยิม โอ้นั่นน่าเป็นโรงแรมใหญ่นะ This one department store hotel hotel
No, uh, office, uh, office building,
office building
office and shop.
อ่าออฟฟิศแล้วก็มีอ่า shopping center ด้วยนะครับ อันนี้เพิ่งจะสร้างนะยังไม่เสร็จทีนะ ตรงนี้นะครับ
มีมี
ก็ให้ชมบรรยากาศภายในเมืองไปก่อนนะครับ บนรถแท็กซี่นะฮะครับ
เขาบอก
สังเกตดูไม่มีมิเตอร์นะฮะ
อืม เขาบอกแท็กซี่หายากนะที่ที่จะไปไหนมาไหนมีสะพานมาเท่านั้นเลย
ใช้รถเกียร์นะครับ อ่า
มีนี่ ทุกทีมีเหรียญเดียวตลอดสายคุณจะไปไหนเออ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ไหนนี่แต่มันหายาก พันห้าอะไร
รู้สึกตื่นเต้นไหมคุณป๊อบเซียคุณมาบรูไนครั้งแรกครับ รู้สึกตื่นเต้นไหมฮะ
เอ้ยตื่นเต้นละกลัวเลยแหละ
ความรู้สึก
อืม
ผมกลัวเลยแหละ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ไม่ตื่นเต้นครับ
ไม่ตื่นเต้นเหรอ
รู้สึกเฉยๆปกติครับ
คุณโนเซียเป็นไงครับ มาครั้งแรกครับ เฉยๆฮะ
ไม่สบายไม่สบาย
อ๋อ พอดีก็ไม่สบายนิดนึงนะฮะก็เลย เอ่อ ไม่ค่อยสนุกกันเท่าไหร่โอ้นี่ตลาดเฮ้ยตลาดนั่นเหมือนบ้านเราก็มีอ่ะ
ลูกนกไทยไปมันใหญ่
นี่ตลาดเหมือนบ้านเราเลยนะกลางร่มกลางร่มอะไรพวกนี้
นี่แหละใกล้ใกล้ถึงแล้วนี่แหละก็คือตลาดที่ว่าเป็นตลาดริมน้ำ
อ๋อ ตลาดริมน้ำเหรอ
ไม่มองกอง
ตอนนี้SunitJoยังมองทิศไม่ออกนะว่ามันบรูไนมันอยู่ส่วนไหนของโลกนะฮะ <laughs> ก็ยังงงๆอยู่มันอยู่
ล่างอินโด
แถวแถวไหน
ล่างอินโด
ตอนล่างอินโดอะ งงๆอยู่นะนั่งเครื่องเยอะเกินวันนี้ครับ นั่งมาจาก สิงคโปร์สิงคโปร์มามาเลเซียมาเลเซียมาบรูไนงง <laughs> ไม่รู้ไปที่ไหนมั่ง โอ้ครับสามไฟล์วันนี้สุดยอดนะครับ
นี่ดูบรรยากาศสวยเนาะ
อ๋อ นี่เป็นริมแม่น้ำหน้าติดทะเลตรงนี้ โอ้โห นี่ไงที่เขา
เออเนี่ยเราน่าจะตีโค้งไปนี่
ที่เขามาเที่ยวกัน
มาแล้วใช่ไหม
คือถ่ายเยอะ
สะพาน
นั่งเรือแล้วก็ถ่ายนะ เองครับ ตรงนี้ ก็เดิน
ถ้าเห็นท่าเรือปุ๊บมันก็ใช่แล้วอยู่ใกล้ที่เราพัก
แล้วไม่มีมันมีอะไรนะจะเป็นเป็นป่าตรงกลางอ่ะแล้วมันมีทางเดินไปเที่ยวป่า
ไม่แค่หรอกครับ
อันนี้เป็นเป็นทะเล
แล้วก็ชมวิถีชาวบ้านแบบ
ก็จะมีเรือด้วยนะ เรือชม หมู่บ้าน
ในวันนี้ที่เราที่
ที่แบบนี้ต้องมีเพื่อนคนอินเพื่อนบรูไนพาเที่ยวแบบอย่างนี้ได้รู้จักประเทศ
เราเตรียมพาไปเที่ยวบางบ่อครับ
โอเคแล้ว เราจะสั่ง
แท่นขุดเจาะน้ำมันนะฮะ
ไปเออนอน
แท่นขุดเจาะน้ำมัน
เราอยู่นอกเมือง
บรูไนนี้น้ำมันเยอะมากนะครับแท่นขุดเจาะน้ำมันในทะเลSunitJo เห็นบนเครื่องบินนะ
เรือเรือสูง นะ เออ
โอ้โห เยอะแยะหมดเลยครับ
ที่ดูแผนที่มันเหมือนเดินมาได้
สังเกตดูได้จากลานจอดฮอนะ ตัวเฮดนะฮะ แล้วก็ทำแท่นขุดเจาะน้ำมันเยอะมาก อันนี้ก็คือแท่นหนึ่งนะครับขุดเจาะน้ำมันในเมืองเลยดูครับ นี่ครับแท่นขุดเจาะน้ำมัน หรือเปล่าเออเดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่ครับ โทษทีครับน่าจะเป็นสะพานแขวนครับ เพิ่งจะสร้างนะ ตัวนี้จะเป็นสะพานแขวนเพิ่งสร้างใหม่ อ่า นี่ขึ้นใหม่นะครับ นึกว่าแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ เขาสร้างไปข้ามไปทางนู้น อ๋อสะพานแขวน อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับสะพานแขวนจะจะครับ โอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก
กำลังสั่ง เรียกก่อน
ตรงนี้จะเป็น จุดชมวิวนะฮะสังเกตดูรถจะมาจอดกันเยอะนะครับ เห็นรถมาจอดกันเยอะเลย
ท่าเรือหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
สะพานแขวนสะพานแขวน
แค่นี้ หรือเป็น
ดูครับสุดยอดเลยครับมนุษย์สร้าง
เรือไวกิ้งยักษ์หรือเปล่าเนี่ย
ใหญ่มากใหญ่มาก
ไอ้ช่วงต่อไปไหนเออผมงงเลย
นี่ไงต่อนี่
นี่
ต่อตรงนี้
เชื่อ
สะพาน
ใช่ สะพานแขวนครับ
ก็ลองดูในแผนที่ก่อนใช่
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับบรรยากาศภายในเมืองบรูไนครับ
ข้ามโอ้โอ้